Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday วันนี้วันเกิดน้องเมษาชื่อเด็กหญิงอะไรคะเด็กหญิง
การติมาสะชน
ค่ะอายุกี่ขวบแล้วปีนี้
เจ็ด
เจ็ดขวบแล้วอยู่ปไหนคะ
ปหนึ่ง
คุณครูชื่ออะไรครูชื่ออะไร
คุณครูก๊อฟ
คุณครูชื่อจริงชื่ออะไรอ่ะจำได้ไหมชื่อนามสกุลอะไรคุณครูก๊อฟคราวนั้นก็เคยถามแล้วก็จำไม่ได้ คุณครูก๊อฟชื่ออะไรลูกอ่ะ
มีแต่คุณครูแสงสุรีพรจำได้
อ๋อคุณแสงสุริพรชื่อเล่นชื่ออะไรครับอืมอันนี้ครูก๊อฟนี่จำชื่อชื่อเล่นได้จำชื่อจริงไม่ได้แต่ครูแสงสุริพรนี่จำชื่อจริงได้จำชื่อเล่นไม่ได้ <laughs> เอาตอนนี้ปิดเทอมเนาะแล้วทีนี้ถ้าลูกเปิดเทอมลูกจะอยู่ปไหนได้ขึ้นปสองหรือยังเนี่ยลูก
ยัง
ยังใช่ไหมคะโอ้เอาเอาเอาตั้งใจเรียนนะลูกเป็นเด็กดีนะนี่มีเค้กมีเค้กผู้ใหญ่ใจดีเตรียมมาโอ้อาขอบคุณค่าก่อนพ่อพ่อฝากมาให้นี่พ่อกงก็ไม่ได้มาพ่อแจ็คไม่ได้มาแม่คุณน้อยไม่ได้มานะครับเออเดี๋ยวหลายคนอ่ะวันหน้าวันหน้าค่อยนัดสุ่มกันวันนี้พ่อพ่อก็ฝากเค้กมาให้ลูกอ่ะเป็นเด็กดีนะครับอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you อ่ะเป่าก่อนทำท่าเป่าเออโอเคจะได้กินอ่ะ <laughs> birthday birthday อ่ะวันนี้มาเยี่ยมคุณปู่ด้วยนะครับมามาพออยู่นี่มีแฮงคือเก่าเด้อพ่อเด้ออยู่กับลูกกับหลานโดนๆจ้าวันเกิดลูกสาวหลาน้องเมษานี่เจ็ดขวบแล้วเอาเมษาไปยืนตรงนู้นมาลูกมาอาจะร้องเพลงอ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อาป่าอัดอ่าเอาอธิษฐานในใจเป็นเด็กดีนะลูกนะเป็นเด็กดีของทุกคนนะจ๊ะตั้งใจเรียนนะลูกนะทุกคนรักลูกนะลูกนะโอ้ยเห็นฮอดเห็นฮอดอ้าวอาเป่าเลย Happy birthday to you <laughs> อ้าวสุขสันต์วันเกิดครบหนึ่งขวบเอ้ยเจ็ดขวบจ้าลูกมาอ่าจ้าจ้าน้องเมษาจ้าโอเค
นี่แน่
เย้อ่าเจ้าภาพชอบเลยนี่อร่อยมากเลย
เดี๋ยวนี้ที่ว่าเสียใจอะไรมีบักบักบิวกับติดบักห้านั่นจักรับไปมันเรื่องเพื่อนมันแก่รายละเอียดอยู่มันผู้เดียวบาดนี่เออแต่อีกทุ่มหนึงก็ว่ามันก็เบิ่งยาก
ได้ ได้เงินมาก็ บอได้เงินมาปุ๊บมาคุยก่อนแล้วก็พักตรงนี้ก่อน
อืม
สักอาทิตย์สองอาทิตย์
แม่นไปล่ำซอยผมจากสีผมก็ซื้อมาเตรียมกับเบิดแล้วล่ะเบิดแล้วล่ะว่าไงว่าคือว่าไปเก็บรายละเอียดแต่ผมมาซื้อ
ก็ก็พักตรงนี้ไว้ก่อน
ติดชักโครกติดอิหยังมันนี่นะ
ก็พักตรงนี้ไว้ก่อนแล้วสองอาทิตย์แล้วค่อยไปไปนั่นกันแล้วสองอาทิตย์ให้มันแล้วนะแล้วขึ้นมาก็ได้ไม่อย่างหรอก
เออมามามา
ก่อนก่อน
อ่า
เฮ้ยหมาเรามึงคุยกับเรา
อยากสร้างเขา
แต่ว่าเขาได้สวมกอด
น้องเฝ้าขึ้นหอดแต่อายก็สอบไปฮอดเขาบ่ว่าสิไปฮัก คนที่ช่างก็คือฮัก
<laughs> ต่อมาคอยปวดหัวกุมหากุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป
เจ็บมาจนหัวใจ
เซเว
ให้ฮักแล้วน้ำตาดูดเท
หัวใจที่เพนั่นก็ นางอ่า
กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจให้จังได้ก็มาเคย
สมหวัง
บอกเจ้าของไว้ก่อนหัวใจมาสิ
หอมพอมากเลย ฮักก็บอกเป็นหยังจบเกม
เดี๋ยว
อ่า happy birthday จ้าลูกโอ้นี่แขกเริ่มเยอะแล้วแขกเริ่มเยอะแล้วมีเมนูพิเศษมีโยยมีโยย
ค่อยค่อยไหนเอา
มีโยยมีโยยมีโยย
แล้วค่อย ไม่ เจ้าจำได้แล้วเจ้าค่อยว่าค่อยนินทาเจ้าหัวเจ้า
เธอก็ว่าเคยสมหวั
ไม่รู้ไม่คุยเอา
ง
เจ้าของไว้ก่อนหัวใจไม่ใช่ไหว ใจ
ก็บอกเป็นหยัง
ไม่แต่เราไม่ได้คุยแต่เจ้าคุยค่อย
จำเลย
จบจื้อเหรอลูกอ๋อนึกว่าว่านึกว่าจบเกมจบจื้อเหรอจบจื้อ
เล็กคนอายุสี่สิบกว่าน่ะ ความจำน่ะมันจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใจของเธอ
แต่ว่ามันแดดอยู่แล้วมันนางชิวๆกินกัน
เชื่อเธอได้ไหมแค่อยากให้มอง
เห็นเธอเป็นสุขในใจ
ไม่มีอะไรในความหวังดี แต่ปล่อยให้ฉัน
เอ้ยที่พกไปบ้านผมด้วยดาวฟ้าปิ้น
ไปทาง
เออนุชาติที่พกนะดาวฟ้าปิ้นนะ
เก็บเลยมันอ่านมาเป็นอย่าง ฮะ
มามา birthday น้องเมษานะครับ มามามา
ให้บอล
บรรยากาศเจ็ดขวบแล้วจะขึ้นปสองแล้วจ้า
คนละบาท
นักเยี่ยม
ไอ้บ้านอ่างเนี่ยโอ้ยนี่
เออนุชาเลยลูก
ไหนบอกว่า
จ้า คนสวยคนสวยของพ่อ
เป็นเจ้า
แต่ว่าไม่ค่อยเปลี่ยนเลยไม่โตขึ้นเลย
นี่ดิ
อ๋อมันผอมมันผอมมันลูก
ขนม
เออเน้นขนมไม่กินนะ
เท่าไหร่ก็
เออว่าปีที่แล้วกับปีเนี้ยถ้าเราตัวตัวดูหนาขึ้นหน่อยอยู่แต่ว่าหน้าคอมอืมผมตอนกระดูกนี่อยู่
เพราะว่าตัวเพราะว่าตัวกิน
ว่าไม่ค่อยได้เจอกันหลายเดือนอยู่นะเนี่ยคิดถึงอยู่ น้องเมษากินผลไม้พื้นเมืองนะ กินแอปเปิล ด้วยความที่เกิดที่นู่นนะครับชอบทาน <laughs> แอปเปิลจีนแอปเปิลจีนแซ่บบอจ้าแซ่บบอ Good taste. You eat apple apple <laughs> You eat apple บอ Apple บอ <laughs> <laughs> เออฉันถามว่ายูกินแอปเปิลบ่ <laughs> เอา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  <laughs> ไม่ต้องมีดนตรีก็เต้นได้ เออลูกประมาณนี้คักคักคัก เอา อะไรนะอาปะเจือปะจืออาปะเจือปะจืออาปะเจือปะจือ <laughs> โอ้มาเล่นกับวิกเตอร์ครับ มาต่ำจอกกับวิกเตอร์เนาะ โอ้คนหล่อคนผู้ให้ อืมเป็นแต่สั่งแท้โอ้ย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  เอาหยิบเอาลูกหยิบเอาเออเอาเลยเอาเลยนี่
ยิ้มมายัง
เออสบายดีสบายดี สบายดีนะน้องวิกเตอร์นะคะบ่าวลาวอยู่บ้าน บ้านสีไข่ อืม มาเยี่ยมน้องวิกเตอร์เจ็ดเดือนแล้วนะครับอ่ะเจ็ดเดือนแล้ว สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยคนพิสัยบ้านเฮา <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ร้าน ลาบโขงนะครับซอยเทศบาลสิบแปดนะครับแล้วก็มีเพื่อนมาหานะครับ สวัสดีคุณบอยนะครับสวัสดีคุณบอยนะครับ สวัสดีคุณวุฒินะคะมาเที่ยวกันตอนนี้เราอยู่ที่ริมโขงพลพิสัยเนาะไม่ได้มาเที่ยวกี่ปีแล้วคะที่มาครั้งนั้น
โอ้ยโดนแล้วครับโดนแล้ว
โดนแล้วนะครับโดนมาครั้งนี้โดนหรือยัง
ครั้งนี้ยังไม่โดน
<laughs> นานไม่โดน อยากให้พี่อาร์ตมาเนี่ยอยากให้พี่อาร์ตมาคิดถึงมากเลยนะครับเดี๋ยวอันนี้ส่งพิเศษพี่อาร์ตเลยนะครับมามามา เดี๋ยวให้ชมให้ชมให้ชมวิวสวยๆริมโขงนะครับริมโขง เนี่ยเป็นอำเภอเล็กๆนะครับแต่ว่ามีวิว อ่าทัศนียภาพสวยมากนะคะเรามีลานนาคาเบิกฟ้านะครับนี่สวยมากสวยมาก ช่วงนี้จะแดดหน่อยเนาะแดดก็จะร่มๆลงแล้วล่ะนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นลานนาคาเบิกฟ้าแห่งที่สามกำลังเริ่มทำนะครับโอเคมากเลย
ฉันมองแล้ว
ก็ไปไปมา
คือไลฟ์สไตล์ คนหมูจ๋า
โอ้ยมาถ่ายสกอร์
อยากให้เห็นทุกมุมทุกมุมทุกมุม
เดี๋ยวคลิปยาวเกิน
เออมุมทุกมุม มาเราอยู่ที่ลานนาคาเบิกฟ้าเฟสที่สามนะคะพลพิสัยบ้านเฮาจ้ามากินจิ้มจุ่ม รับลมเย็นๆจ้านี่ต้อนรับเสียลงน้ำจากบ้านโพนะคะมา เสียลงน้ำอันผู้ที่กินผู้ที่กินกินงูลากเสือกเมื่อนั่นแหละเมื่อนี้นะ ชวนเรามากินจิ้มจุ่มในเมือง
งูลากเสือก
เออเมื่อนี้เราไม่ได้เข่าปลา เอานี่มีจิ้มจุ่มจิ้มจุ่มมามามากับคุณนายอาซออาซอลงน้ำ
จุ่มเลยค่ะมันร้อนอยู่
จ้า
จุ่มได้เลย ผักลงก่อนไหม
นี่แล้วก็มากับมิสแกรนด์บ้านโพนะครับคุณสกาวเดือน
สบายดีค่ะ
หานฮิรันนะครับ
<laughs> หานี่แหละมีแต่คนมาหารตลอด
มาพร้อมกับ พร้อมกับ บิ๊กแบงนี่เดี๋ยวจะมาเป็นบ่าวพลพิสัยละ
บักแบงดูสอง
<laughs> บักแบงโมสอง
แบงค์หมูสอง
<laughs> มันบิ๊กแบงนกสีทองเนี่ย
แล้วแอดมินโอละหนอสอนอโอนะครับเอาวันพักผ่อนครอบครัวจ้าวันนี้ไทยพี่น้องบ้านโพมาเยี่ยมมายามเนาะนี่นะครับอ่ะ เราก็เตรียมเก้าอี้โต๊ะปิกนิกมาแล้วก็มาสั่งจิ้มจุ่มที่นี่ฮะมามาแซบน้ำกันอ่า เออได้เป็นแหล่งพักผ่อนนี่นั่งชิวๆบรรยากาศดีนะคนนี้ยิ่งอยู่ถ่ายทำในกล้องยิ่งสวยดูดี อ่า พักผ่อนยามแลงจ้าใกล้บ้านนะครับแล้วก็เดินซื้ออาหารสั่งอะไรมากินได้เลยนะฮะแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยอ่านะ นะครับนี่ที่ร้านนาคาเบิกฟ้าเฟสที่สามบนพิสัยบ้านเฮานะครับจ้า ว้าวว้าวว้าวเรามาแล้วนะที่ยูดีทาวน์นะครับต้นคริสต์มาสเปิดแล้วจ้ะ โอ้ยสวยสวยสวยน่ารักน่ารัก เออ ได้มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยนี่นะครับมามามาอ่ะ โอ้มุมนี้ก็สวย
ไม่ไม่พี่บอยเขาจะถ่ายให้
เออให้พี่บอยถ่ายโอเคมา น่าที่สนามช้างไทยอารีนานะครับ สุดยอดเลยมีฟุตบอลนัดพิเศษนะครับเห็นไหม เออเขาก็สมัครเป็นทีมเป็นทีมมาแข่งกันนะครับ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ย ไม่รู้ว่ามี ไม่รู้ว่าสนุกขนาดนี้พอดีน้องเขาสั่งสั่งกุนเชียงก็เลยเอามาส่งครับ
อ๋อครับ
มีวันเดียวเหรอครับพี่ดุ๊ก
มีวันเดียวครับจัดตั้งแต่เช้าเย็นจบเลย
อ๋อครับครับครับสุดยอดเลยอาสิดุ๊กผู้บริหารนะครับเอาปกติเดี๋ยวได้ถามเลยว่าอ่าใช้บริการชั่วโมงเท่าไหร่นะครับ
ครับ วันนี้ ชั่วโมงละ
เออ
ไม่ก็ต้องเตะสนามใหญ่ชั่วโมงละพัน
อ๋อชั่วโมงละพันมาได้มาได้เลยนะปกติ
แต่ถ้าแข่งครึ่งก็ชั่วโมงละห้าร้อย
อ๋อถ้าเตะครึ่งชั่วโมงละห้าร้อยนะครับมาซ้อมได้เลย
น้องๆน่าจะรู้กันหมดแล้วมั้ง
เออนั่นแหละแม่ก็จะได้แบบประชาสัมพันธ์ในอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็นทีมไปเลย
ใช่ใช่ ทีมงานอาจารย์ต๋อมเป็นคนจัด
ครับผม
ผมก็เป็นคนช่วยสนับสนุน
อ๋อแต่ว่าอันนี้อันนี้เขาจัดกันมาประมาณกี่ทีมครับวันนี้
น่าจะห้าเกือบห้าสิบ
เกือบห้าสิบทีมโอ้สุดยอดก็คือในในในจังหวัดรอบๆเราด้วย
ใช่
เออจากหลายที่มามามาเอาเอา
ก็มาพระธาตุรัตนะแถวนี้ก็มาหมด
ครับผมครับผม
มาสนุกสนุกกันครับเตะไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าไม่ได้แข่งขันอะไรยิงจุดโทษอย่างเดียว
เอายิงโทษอย่างเดียวอ๋อโอเคโอเคโอเค
จุดโทษอย่างเดียววัดกันไม่ได้ปะทะอะไร
เออโอเคโอเคอ่าเต็มที่เต็มที่ขอบคุณนะครับอ่านี่ว่างๆมาดูมาชมมาเชียร์อ๋อนี่นี่เป็นอ๋อจุดโทษอย่างเดียวเออโอเคโอเคอ๋อเห็นออฟคอนเนอร์เขาลงโปรโมทอยู่ อ่าพอดีช่วงนี้บุญกฐินเยอะเลยเลาะบุญกฐิน น้องเข้ามาแบบว่าคนเยอะโอ้สนุกจังเลยดูแบบเออคึกคืนคึกคืนเอา นี่นะครับมามาใช้บริการได้ที่ช้างไทยอารีนานะครับจ้า โอ้ก็เป็นวันครอบครัว นี่อ่ะมีอาหารเครื่องดื่มบริการ อ่า ขอบคุณนะครับเฮงๆปังๆนะครับจ้า อ่าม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 ีอะไรดี ก็บอกกันจ้าแอดมินโอละหนอสทโอรายงานนะจากสนามช้างไทยอารีนานะครับ ครับ เราอยู่ที่ริมโขงปากคาดนะครับมาพักที่ปากคาดริมโขงรีสอร์ทนะครับวันนี้ไทยบ้านเพิ่นเก็บ
อันนี้ไอ้ไม่ได้ถือด้วยล่ะ
จ้า
เออไทยบ้านเพิ่นเก็บ
เพราะเพราะท่านในล่างความ
เพิ่นเก็บผักมาขายนี
บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูสิไปหาถุงมาใส่
่อันนี้ เชฟใหญ่ร้านร้านปูแดงนะครับมา
เอาหอมมามีอย่างไง
ได้ซอยอุดหนุนผักสดๆ
หอมหอมไม่ใต้คุณหอม
จ้า
หอมหยังมา
เออ
หอมกับพวกงานแบบนี้หมดอื้อหน่อยนี่ยัง
จ้า
บักอื้อหน่อยป่ะอ่ะ
โอ้หลายผัก
ปอปอมีถุงมาปอมาใส่ด้วย
อืมจ้าโอ้มีบักอือน้อยนี่เออไป
อันนี้นี่แมักน้ำเต้าน้อย
เออบักเต้าน้อย
น้ำตาลน้อยอ่ะ เอาหนึ่งร้อยบาท
เอา
หนึ่งร้อยบาทเอาอย่างก็ได้ไหม
หมานหมานหมานได้ซอยอุดหนุนกัน
เฮงเฮง
อันหนึ่งร้อยบาท
<laughs> เออได้บักอือน้ำ
อันนี้บักเอื้อตัวนี้
โอ
กำลังอ่อ้นๆ
นี่ดินดี
แกงใส่น้ำไหม
โอเคขอบคุณมาก
จ้า เออ
คุณครับผม
จ้า
เดี๋ยวเอา
สวัสดีปีใหม่ครับ
เอาผักไปส่งยายก่อนครับ
จ้า
จ้าจ้า
สวัสดีปีใหม่ครับผม ครับรวมเนื้อคน
แมนโอเค
<laughs> เออ
ผักกาด
ผักกาดงามด้วยนี่
ยังว่าเว้ากันอยู่ว่า
อันนี้บอกอีหยังนี่
ไม่ได้ฉีดยาดื้อ
นี่ น้ำเต้า
บอกยังนี่
ฮะ
บอกยังนี่
เอาน้ำเต้า
น้ำเต้า
บักน้ำบักน้ำ
น้ำเต้า
บอกน้ำเต้าวะเฮ็ดยังกิน
บักน้ำ
จ้า เออเอาแถม
โอ้ยมามานี่เอาขอบคุณหลายๆค่ะเดี๋ยวเอามาให้พ่อแล้ว
จ้า ได้ผักสด
เอาไปขายเอาไปขายเอาหมองอื่น
ผักสดปลอดสารพิษเออ
หนูว่าอยู่รถผู้ใดเนาะเออรถผู้ใดเนาะคือมาอยู่นี่
นี่นะครับรถอยู่นี่
รถไฟทองดีแหละ
ว่าไม่อยากทำดี
จ้า
รถไฟทองดีอยู่สวนนี่ครับ
นักร้องเก่า
เออ
เป็นวัดได้ว่า
บ่โอ้น้องลองเก่า
นักร้องเก่า อย่ามาเด้อไอ้สัก
แม่พินเนี่ยแม่พินเนี่ย
อันนั้น
จ้า
แม่ผมกลับไปทำงานนะ
เอาอัน
จ้า
อันหนูจะบอกเจ้าจำไอ้สักได้บ่
โอ้ เอาบรรยากาศดีๆ ริมโขงปากคาดนะ ที่ปากคาดริมโขงรีสอร์ทห้องพักยี่สิบสี่ชั่วโมงจ้ะ
ไม่ไม่ไม่เลยไม่ไม่เลย
นะครับ มาธุระปากคาดก็เลยมานอนปากคาดนะครับโอ้เย็นลมเย็นสบายพี่น้องสิบสี่องศา เย็นฉ่ำเลยนะฮะมาหน้ายังไม่ได้ล้าง
เข้าไปไหวเลย
<laughs> นี่นะครับ
เสร็จแล้ว
อ่ะ บรรยากาศริมโขงปากคาดพี่น้อง เงียบสงบดี เออ นี่พ่อเพิ่นลงไปเก็บผักมาแล้วเมื่อกี้ได้อุดหนุนผักเพิ่น นี่ก็จะเป็นห้องพักนะ ห้องพักสวยๆ นี่นะครับ ห้องพักต่างๆ นี่ภายในห้องพักอ่ะให้แอบดู นี่ห้องพักริมโขงเลย เปิดออกมาก็เจอวิวริมโขงแบบนี้นะฮะ มีเก้าอี้ นั่งเล่น นั่งเล่นนอกระเบียงนี่ ทำสวยทำสวย นี่ มีบันไดเดินลงไปริมน้ำได้เลยนะครับนี่ ทางพุ่นกำลังดูดทรายนะฮะ ริมโขงปากคาดเนี่ยเขาจะมีสันดอนตรงนี้ อ่า นี่สวยๆ จ้าเรามาเดินตลาดบ้านไม้หนองคายต่อนะครับเนี่ย มามามาเดินตลาดบ้านไม้กันต่อจ้านะครับโอ้ วันนี้มาเดินวันอาทิตย์เขามีตลาดน้อยด้วยตลาดนัดน้อย เออ มามามา อันนี้ก็จะเป็น ตลาดนัดน้อยแล้วก็จะเป็นเมนูเมนูต่างๆอ่ะแต่ละร้านเอามาโฆษณานะที่จะเป็นทะเลซีฟู้ดทะเล บุฟเฟ่นะครับโอ้คนเยอะ คนเยอะมากเลย อ๋อมีร้านของเล่น ของเล่นเยอะมาก อ๋อ เอาเจอแล้วเจอแล้ว อ๋อ ไอ สวัสดีครับวันนี้จ้ะโอ้ดีจังเลยได้ตรงนี้เลยอ่ะ เหรออุ้ย work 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 มาดักไว้ตรงนี้เลยอ๋อนี่เลยใช่ไหม ได้ได้ได้โอเคเดี๋ยววันเสาร์มา เออ ได้ได้ได้โอเคโอเคขอบคุณมาก อ๋อก็เอาเอาไฟมาต่อเอาใช้ได้ ปลั๊กตรงนี้เลยโอเคได้ได้เออพอดี เออเออโอเคโอเคเดี๋ยวหาเสื่อน้ำมันมา มา น่าจะมาได้สักห้าสิบใบสี่สิบใบ เอามากองกอง เอาเหรอ ไม่เป็นไรก็เอากลับนั่นแหละอืมจ้ะ เออโอเคว่าคนกินหมูกระทะตรงนี้พอดี
เพราะแต่ว่าอาทิตย์นี้คนน้อยค่ะแต่ว่า
ใช่ไหมจ๊ะเออ
ทุกอาทิตย์คนเยอะ
อ๋อตลาดนั้นแน่นมากเลยคนเต็ม
แต่ว่าเขายังไม่มา
อ่าเดินกันต่อนะครับที่ตลาดบ้านไม้หนองคายนะครับวันนี้เรามา มาเดินบรรยากชมบรรยากาศก่อนจ้าเดี๋ยววันเสาร์เราจะมาขายของ <laughs> หาที่ปล่อยของนะเดี๋ยววันเสาร์จะมาขายจ้ะ ตอนนี้มาดูที่ก่อนจ้าน้องน้องชายมีที่อยู่ตรงนี้พอดีมีที่ขายของนะครับ เขาบอกมาขายได้เลยไม่เสียตังค์เลยอ่าเดี๋ยววันเสาร์จะมา แต่ว่าตรงนี้เขาก็มีทุกวันแหละ แต่ว่าคนมันจะเงียบแน่ มาขายดักคนลาวมากินหมูกระทะนะครับอ่ะเดี๋ยวกระเป๋ามาขายถูกๆห้าสิบบาทหกสิบบาท โอ้ในนี้ร้านปิดไปเยอะร้านปิดไปเยอะจำก็เงียบๆหน่อย ร้านเบียร์ก็ยังเปิดเหมือนเดิมนะอีสานปาร์ค นี่แหละนี่แหละเออเราก็จะมาตั้งขายแบบนี้แหละอ่ะ สู้ๆจ้ะได้ลงทุนแล้วได้เป็น พ่อค้าเต็มตัว นี่ร้านนี้ก็จะคนน้อยหน่อยร้านนู้นคนเยอะนะครับนี่ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาขายตรงนี้ เออ อ๋อมีหมูเด้งหมูเด้ง เออน่ารักน่ารัก แล้วก็มีร้าน ของเล่น ดื้อนะกำลังซิ่งกำลังซิ่งนี่อีคิว กำลังซิ่งเลย ชนแล้วชนแล้วอ่ะเลี้ยวกลับมาเลี้ยวกลับมาลูกเลี้ยวกลับมา โอ้ไม่เปิดครับไม่เปิดหรอกไม่เปิดเร็วโอ้ไม่เปิดหรอกปิดก่อนปิดก่อนเอาหมอมามาเล่นนั่น <laughs> โอ้คนนี้เองมาแอบเปิดน้ำ แอบเปิดน้ำคนนี้เอง อ้าวปิดแล้วลูกปิดแล้วค่ะเปิดไม่ได้แล้วปิดแล้ว เอ้ปิดแล้วนะเอ้ไปไปไปนี่ไงนี่ไงเอารถใครนี่รถใครนี่มาเร็วมาเอารถเร็ว มาเอารถก่อน เอ้เอารถก่อนครับเอารถไปเก็บด้วยนะครับ คนเก่งคนเก่ง เอาเอาไปไหนลูกจะเอาขึ้นอ๋อจะเอาขึ้นรถนี่ <laughs> จะเอาขึ้นชาเลงจะกลับแล้วเหรอ โอ้บอกเอาไปเก็บก็เลยจะไปเก็บเอาไปไหนลูกไปไหนเอาขึ้นคันไหนอ๋อคันไหนรถหนูคันไหน